เมนู Coconut Black Coffee นะคะ ส่วนผสมนะคะ หนึ่งเลยก็จะมีน้ำมะพร้าวค่ะ สอง กาแฟคั่วนะคะ ต่อมาก็จะเป็นน้ำเชื่อม corn syrup ค่ะ ขั้นตอนการทำนะคะ ใส่น้ำมะพร้าวลงไปก่อน หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร ค่ะ ตามด้วยน้ำเชื่อม corn syrup สิบมิลลิลิตร ค่ะ หลังจากนั้นก็ชงผสมให้เข้ากันได้เลยค่ะ เราจะนำใบมิ้นท์หรือใบอะไรก็ได้มาตกแต่งได้เลยค่ะ เพื่อให้กระป๋องดูสวยงามและน่ากินยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปให้เต็มแก้วได้เลยค่ะ แล้วตามด้วยเทน้ำมะพร้าวที่ชงผสมไว้เมื่อสักครู่ได้เลยค่ะ แล้วตามด้วยกาแฟหนึ่งหรือสองช็อตก็ได้ค่ะ แล้วแต่ความต้องการของคุณลูกค้าได้เลยค่ะ เท่านี้เราก็จะได้ Coconut Black Coffee ที่ใส่กระป๋องแล้วดูน่ากินแบบนี้เลยค่ะ